สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอสวัสดี FC ทุกคนเนาะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์อีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้นะคะแล้วก็ในคลิปนี้เนาะ ใครที่บอกว่ารอเลขป้าม่วงอยู่ก็เดี๋ยวมาชมคลิปนี้ได้แนวทางของป้าม่วงไปลุ้นแน่นอน แต่ว่านะคะ อันนี้ขอแจ้งให้ FC ได้ทราบไปเลยนะคะว่าป้าม่วงจะให้งวดนี้งวดสุดท้ายจริง ๆ เลย เพราะว่าจะเป็นเพราะว่าได้รับปากกับ FC ไว้แล้วก็ บอกว่า เป็นเดือนเกิดของป้าม่วงก็จะให้อีกหนึ่งชุดนะคะ สุดท้ายแล้วก็ จะหยุดยาวไปเลยนะคะ อันนี้ก็เลยแจ้งมาถ้าใครบอกว่าให้ตามเลขของป้าม่วงให้ในคลิปนี้นะคะ ในคลิปนี้เนาะก็มีเลขของป้าม่วงลงให้ แล้วก็ เดี๋ยวในคลิปนี้นะคะ มันมีเลขจับชนอยู่เรียกว่าเป็นชุด3ตัวหางเดียว แล้วก็ใครที่อยากตามเลขของจ๋าเนาะ เพื่อนๆนะคะได้น่าจะจำกันได้เนาะว่าเลขนะคะที่บอกว่างวดไหนมี0มี9มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะในคลิปนี้นะคะจะได้ดูได้รู้กันนะคะเดี๋ยวเรามาดูแนวทางทั้งหมดกันก่อนนะคะ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปจ๋าสรุปเลขให้เนาะสำหรับชุดแรกนะคะของแอดเจฟองเบียร์งวดนี้เจฟองเบียร์วิ่ง8นะคะ ชุด2ตัวจะมี 80 83 85 ถ้าเม็ดเดียวจะเป็น 86 แต่ถ้าเป็นชุด3ตัวจะเป็น 768ถ้าเป็น 768 ก็ยังคงค้างที่ 76 กับ 78 ด้วย ต่อมานะคะสำหรับแนวทางนี้บนเนาะชุด3ตัวจะมี 815 กับ 971 ล่างจะเป็น 17 กับ 24 สำหรับงวดวันที่ 16 สิงหาคม ถ้าเป็นมหาเฮง เลขมหาเฮงให้มา2หางชุด2ตัว จะมี 61 กับ 51 อันนี้แค่2หางแค่นั้น เลขเด็ดใบดำให้รวยในงวดวันที่ 16 สิงหา เลขเด่นบนจะมี 1 กับ 2 เป็นคู่โต๊ด ถ้าชี้ขาดจะเป็น 9 790 791 ถ้าฟัน ชุด 2 ตัวจะเป็น 90 91 71 แล้วก็ 81 เลขลับเฉพาะสายทหารงวดนี้นะชุด 3 ตัวจะเป็น 128 เม็ดเดียวไปเลย 128 ถ้า 2 ตัวจะมี 28 81 12 16 13 แล้วก็ 63 สำหรับ เลขธงชาติไทย ของ แนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้จะเป็น 02 กับ 05 25 ถ้าชุด 3 ตัวหางเดียวไปเลย 502 อันนี้นะคะจะเป็นเลขทะเบียนรถของในหลวงกับพระราชินีเสด็จในพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา ที่ผ่านมานะคะวันแม่เนาะ 901 ตัดเล่นด้วยเนาะสำหรับของเหนือเมฆงวดนี้เด่นล่าง 57 อันนี้จะเป็นชุดเด่น อันนี้จะเป็นเด่นล่าง แต่ว่าอีกหนึ่งชุดนี้จะเป็นของล็อกล่างงวดของวันที่ 16 เดือน 8 เหนือเมฆ 8ก็อย่าลืมลุ้นกันส่วนแอดมาน้อยแต่ 100% งวดนี้ชุด3ตัวจะเป็น475ชุด2ตัวจะมี47 57ตัวกันจะเป็น43กับ53ซึ่งถ้าพูดถึงเป็นตัวจับนะของแอดมาน้อยค่อนข้างที่จะเข้าด้วย ถ้าเป็นตัดชุด2ตัวงวดนี้แอดมาน้อยจัดไปที่57เม็ดเดียว แอดมาน้อยแต่ 100% งวดวันที่16เดือน8ถ้าเป็นเลขมงคลของพระราชินีนะรหัสนะคะจะเป็น902ถ้าเลขเด็ดเลยนะจะเป็น475ชุด2ตัวก็จะมี12ก็ วัน คล้ายกับวันเกิดนะคะวันที่12สิงหาแล้วก็90ของเจ๊มณีพารวยงวดนี้ฟัน3กับ7มาแน่1ตัวระหว่าง3กับ7ชุด3ตัวจะเป็น783ถ้าตัดนะจะมี78 83 37แล้วก็39 36กับ32ต่อมา ล็อกวงใน งวดที่ผ่านมาให้มาหางเดียวเลย495งวดนี้ล็อกวงในให้มา917หางเดียว อีกหนึ่งชุดนะหางเดียวงวดนี้จัดไปที่569ชุด2ตัวจะเป็น91กับ15ต่อมาสายตำรวจนะจะเป็นเลขวิ่ง วันนี้สายตำรวจวิ่ง70ล้านนะ7มาแน่ล้านเปอร์เซ็นต์ ต่อมาของ ไทยรัฐนะคะ งวดนี้จะเน้นที่058ชุด2ตัวก็ตัดออกมาจากชุด3ตัวนะ50 58แล้วก็08ถ้าของแอดปัญญา เด่น9ชุดล่างจะเป็น93 95 97ถ้าเป็นรองนะจะเป็นรอง5จะเป็นชุดบนจะมี85 65นะคะอันนี้ของแอดปัญญา ซึ่งถ้าใครชอบก็ลองเอาไปเสี่ยงกันดู เลขป้าม่วงส่งท้ายเดือนเกิดของป้าม่วง ขออีกสักงวดเนาะตามคำเรียกร้องของสมาชิก16สิงหาให้มาจะมี65 62 42แล้วก็804หางนะชุด2ตัว4หางของป้าม่วง สำหรับส่งท้ายไปก่อนนะคะก็คือว่าวางแนวทางไว้แค่หางเดียวทุกงวดเข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุด งวดนี้ให้475ถ้าเลขวิ่งเข้าทุกงวดดูย้อนหลังได้อันนี้ก็คือบอกไว้นะคะเอาไว้เป็นแค่แนวทาง ก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวมาดูเลขจับของจ๋านะคะแล้วก็เลขที่ลองให้ลุ้นกันดู ต้องขอบคุณไว้ก่อนนะคะขอบคุณ FC ไว้ก่อนเลยที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะเพราะว่า FC ที่อยู่ต่างประเทศอะมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยแล้วก็ FC ที่เข้ามาติดตามใหม่นะคะก็ต้องขอขอบคุณมากเนาะ เดี๋ยวน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะสำหรับ ช่องของจ๋าเนาะน่าจะมีการเปลี่ยนแปลง จะเป็นคลิป บ้านๆทั่วไปด้วยนะคะแล้วก็จะเป็นให้หวยด้วยเพราะว่า น่าจะเนี่ยอย่างวิธีการทำเกษตรอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีแทรกเข้าไปนะคะอย่างเดี๋ยวรอบ ที่ปลูกผักอีกรอบใหม่อ่ะหลายท่านถามว่าทำยังไงนะคะผักอ่ะตั้งแต่เริ่มเลยจะทำยังไงนะคะจะมีขั้นตอนการทำอยู่เดี๋ยว ในอีกประมาณนะคะ ไม่เกินสิ้นเดือนนี้แหละนะคะจ๋าจะเริ่มทำคลิปการปลูกผักปลูกอะไรเงี้ยเพราะว่า FC ที่ต่างประเทศค่อนข้างที่จะบอกว่า อยากได้นะคะอยากให้จ๋าทำคลิปแนวนั้นนะคะก็โอเคนะคะเดี๋ยวจ๋าจัดให้เนาะอ่ะเพื่อนๆนะคะยังคงจำกันได้เนาะถ้าหากว่างวดไหนที่มี0งวดต่อมาจะมี9แต่ว่าถ้างวดไหนมี9งวดต่อมาก็จะมี0อันนี้คงจำกันได้ดีงวดที่แล้วนะคะหวยออกอะไรนะ594ใช่ไหมคะ594แล้ว คราวนี้ มันมี9นะคะงวดนี้จะมี0ไหมก็ต้องลองลุ้นนะคะก็ต้องรอดูเนาะแล้วก็ถ้าใครคิดว่าจะเป็นแนวทางแบบนั้นก็ ลองหาดูนะคะว่ามันไปชนกับเลขอะไรนะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะเลขที่จับชนนะตอนนี้มาแรงมากนะคะเลขมาแรงมากก็จะเป็น475จับชนในแบบชุดที่เรียกว่าแจ่มเลยนะคะ475แล้วก็4775แล้วก็45จะชุด2ตัวนี้จะตัดมาจากชุด3ตัวนะคะแต่ว่า ถ้าหาซื้อได้ก็หาซื้อไปเลยนะคะสำหรับเลขชุดนี้ อ่ะ110กับ25ซึ่งเป็นเลขของจ๋าเองนะคะคือเลขฝันแหละถ้าใครถูกใจอ่ะก็จัดได้เลยนะคะส่วน2ตัวก็จะเป็น11กับ10เนาะคือตัดออกมาจากชุด3ตัวเนาะอันนี้นะคะอยากฝาก FC เอาไว้ถ้าใครชอบก็ให้จัดถ้าใครขัดก็ให้ผ่านแล้วกันเนาะสุดท้ายนี้จ๋าขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยที่มาติดตามแล้วก็ FC ที่ติดตามมาตั้งแต่จ๋าเปิดช่องใหม่ๆนะคะก็ต้องขอขอบคุณมากซึ่งหลายท่านนะคะ ได้คอมเมนต์มาเนาะบอกว่าแล้วก็ทักไลน์ส่วนตัวมาเหมือนกันบอกว่าอยากให้ทำแบบ คลิปทั่วไปแบบบรรยากาศบ้านๆอะไรเงี้ยก็ น่าจะเริ่มทำในไม่สิ้นเดือนนี้ก็เดือนหน้านะคะก็เดี๋ยวอาจจะมีหลายท่านนะคะที่ เจอหลายๆท่านอยู่ในช่องอะไรเงี้ยแบบว่าบางทีก็จะไปเที่ยวไปตลาดอะไรเงี้ยก็น่าจะเจอ FC นะคะก็เดี๋ยวได้ถ่ายกันเดี๋ยวสุดท้ายนี้นะคะจ๋าก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ